อันนี้ห้องที่เรานอนเนาะ อันนี้รถบ้านที่เราไม่ได้นอน พักเป็นไงมั่ง
ดา
เออ นี่บ้านที่เราพักเนาะ โอ้ยหนาว ตอนเช้าหนาวนะ เพราะว่าลมมันแรงดูต้นไม้สิ ดูลม กี่องศาเนี่ยประมาณ น่าจะต่ำกว่า20นะ
ค่ะ ว่าไปกิน
เออ มาเมื่อกี้ ตอนแรกอะเราจะพักที่นี่ รถบ้านเนาะ แต่เผอิญว่ามันนอนได้แค่2คน ซึ่งถ้าไปเขาจะนอนเขาก็อาจจะ นอนไม่สะดวกเนาะ
เพราะอะไรเนี่ย
เออ
มันไม่พอ
ใช่ มันไม่พอไง อาจจะมีอีกหลังนึง อันนี้เราไม่ได้นอนเนอะ เพราะว่า เหมือนโซนที่เรานอนเนี่ย มันจะบังด้วยรถบ้านเนาะ เราก็เลยขอเข้าไปนอนข้างในค่ะ
ก็ไกลกว่า
แต่วิวมันจะไม่มีไงคะ วิวมันจะโดนบังไงคะ เราก็เลยไม่ได้เอาไง อ่ะไปไปไป
เมื่อไหร่ได้บ้างอย่างใหญ่
ไม่ทันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นมุมที่เอาไว้ นั่งชิลๆนะ อ๋อ หลังใหญ่อันนี้จะมีเป็น2ชั้นนะคะ ที่เห็นมี2ชั้นนี้
หนาวขนลุกเลย
ชอบไหม หนาวสิ ไป เดี๋ยวไปกินข้าว เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากัน <laughs> เอาไปไหมคะ ไป ใส่หน้ากากให้เรียบร้อย แล้วเราจะไปเจอคนเนาะ ไม่ต่ำกว่า 20 องศานะพ่อเนาะ ต่ำกว่า ดูลมสิ ดูลม <laughs> ลมพัด ไปลูกไป รู้เดินนำหน้าบอกเพื่อนเลยค่ะ
นะ โอเคไอ้นี้จะเป็นอากาศนะ
<laughs> นี่ขนาดเราไม่ขึ้นมาข้างบนอีกนะ ควันยังไม่ออกปาก ก็หนาวแล้ว
เมื่อไหร่จะควันออกปากสักที
เอาป่ะ ไปป่ะ <laughs>
แม่ค่ะคือเพื่อนไม่ไหวหนาว
ไปรีบเดินเร็วๆลูกไป
อาหารเช้า อาหารเช้ามัน
อาหารเช้า อันนี้ที่เราจะมากินอาหารเช้ากันนะคะ นี่มาต้อนรับมาต้อนรับ <laughs> ตัวนี้ไม่ไปไหนเลย ไป
มาต้อนรับอย่างเดียวเลย
มาต้อนรับไบร์ท
ระวังน้ำโมจะรั่ว
ไปเลยค่ะ โอ้ยกินในนี้ดีกว่า หลบลมหน่อยลูก อันนี้ที่เรานั่งกินข้าวเช้ากันนะคะ ไบร์ทมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก
เออนี่ข้าวต้มอร่อยสุดๆเลย เอ้ยไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าหิวด้วยแล้วเราก็จะรีบไปต่อนะคะ
มีสินค้าด้วยค่ะ
ไปถึงช้าเลยค่ะ โอ้ยลื่น <laughs> เสียดายเนาะไม่ได้นอนรถบ้าน เสียดายมากๆเลย
จริงๆอะไว้อยากนอนลูกบ้านอะยังไม่ได้นอนลูกบ้านเลย มันต้องหารถใหญ่
ต้นใหญ่นิดนึง เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเนาะเดี๋ยวเราพยายามจะหารถบ้าน ให้ไปเขานอนเนาะเขาอยากนอน ขอเก็บ ต้นสนก่อนเนาะหนูดูเรื่อง
ยามดเลย
ยังไม่ได้ร่วงเลยใช่ไหม
จะเอาตรง
เนี่ยสีนี้ไงคะลูก สีนี้ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยนิ่มอ่ะ
นิ่มใช่ไหมหรือจะเอาไหนเอามามีอีกเยอะแยะเลยนะเอาไปได้หลายอันนะไปฝากเพื่อน เอาไหมเนี่ย
เอาไปสองตัวแล้วกัน
เนี่ย เอาไหม
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
เยอะไป
เดี๋ยวถือไม่หมด
<laughs> แม่หยิบ <laughs> เอาไม้ใส่ถุงไป
เอาอ่ะ
เอาไหมไปแจกเพื่อนๆไง ไม่เอาเหรอลูก <laughs> ไหนพอไหมไหนดูสิ โอเคเอาไปต่อ
แค่มีน้อยใช่เหรอ
<laughs> ได้ของ ชอบมากต้นตัวนี้ เอาไปเดินทางขึ้นแล้วนะคะ